ทักมานะครับ อันนี้เป็นพ่อพันธุ์ในฟาร์มของเรานะครับทั้งหมดนะครับไล่ไปตั้งแต่ตัว
ทำเนียบ
CY 160ตัวนี้ชื่อ The King นะครับตัวเป็นลูก X-ray กับแม่เป็น ET นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเป็น ชื่อตะวันแดงตัวนี้เป็น TH39 TH39 เป็นลูก JY นะครับแต่แล้วก็แม่เป็นสายV8 ครับใหญ่มากกระดูกสวยใหญ่ใหญ่จริงๆตัวนี้ครับ
อือฮึ
หล่อเลยนะครับถือว่าหล่อต่อมานะครับตัวนี้เป็น
โอ้
CY 122ไอ้กู๊ดตัวนี้ผลงานออกมาเยอะแล้วมากๆเลยนะครับตัวนี้ครับ ลูกออกมาแม่ขาวก็ให้ลูกแดงตัวนี้พ่อเขาเป็นแม็กมิเลียมแอร์
อือฮึ
แต่ตัวแม่ก็เป็นตัว ET
ครับ
ตัวนี้ดังตลอดการครับ TK 202ทองแดง TK 202ทองแดงเป็น ET นะครับตัวนี้ ให้ลูกแดงแดงสดแดงมากๆเลยครับตัวนี้นะครับ ถ้าใครเคยผสมแล้วนี่จะรู้เลยว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้นี่ คุมอยู่คุมสีอยู่เลยครับครับผมต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ SD45 SD45 นี่ของเขามีเอกลักษณ์คือสีแดงแดงสดจริงๆตัวสายพ่อสายแม่มาจากสาย SK ล้วนๆครับผมต่อมาเป็นตัวนี้นะครับ SG16 SG116 นี่ของเขานี่ตัวพ่อตัวแม่นะครับเป็นวัวนอกนะครับเป็นวัวนำเข้านะครับตัวนี้ก็ให้ลูกโครงสร้างใหญ่นะครับ ขนาดหมอซาวในท้องบอกว่าลูกใหญ่มาก
อือฮึ
ออกมานี่เนื้อหนังมาครบเลยนะครับตัวนี้ครับผม ตัวนี้เป็น ชื่อคาสโนวา1919ตีแบรนด์มาจาก L2
ครับ
วัวตัวนี้เป็นวัวนำเข้านะครับจากอเมริกา ถ้าสีนะฮะสีแดงถือว่าผมว่าแดงเขาเรียกแดงเม็ดมะขามครับยังไงอย่างนั้นเลยครับเป็น
อือฮึอือฮึ
Beefmaster ตัวนี้
อืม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 
ครับ ส่วนมากแล้วก็มาต่อมานะครับเป็นวัวตัวนี้ชื่อไทเกอร์ครับไทเกอร์นี่ก็เป็นพ่อนอกแม่นอกนะครับแต่เพียงมาเกิดในไทยครับสายเขาดีมากเลยครับลองเช็คสายดูนะครับหล่อจริงๆครับตัวนี้ขายชุดแค่1,000 เดียวเอง
อือฮึ
ต่อมานะครับเป็นสาย L bar เป็น Beefmaster ด้วยกันนะครับตัวนี้เป็น CY 006นะครับเป็นพ่อพันธุ์ถ้าชอบสูงใหญ่ยาวตัวนี้นี่ยาวอย่างรถไฟเลยครับตัวนี้ครับสวยมาก ต่อมานะครับเป็น CX ตัวนี้ชื่อหมูแดงนะครับเป็นแบงกัสแดงนำเข้าเหมือนกันตัวนี้นำเข้าจากอเมริกานะครับ แดงสดเหมือนกับคาสโนวาตัวนี้นะครับ ต่อมาตัวนี้นะครับชื่อ SM806 เขาชื่อซามูไรซามูไรตัวนี้เป็นขาวโบ๊ทที่หล่อจริงๆครับหล่อมากๆเลยครับตัวนี้เหลี่ยมตัวสวยมากครับ
อืมอืม
ขาวสูงใหญ่ ตัวมาตัวนี้นะครับเป็นเขาเรียกชาโลเล่ชาโลเล่ชื่อปีแอร์วัวตัวนี้เป็น ET นะครับครับผม ET ผลงานออกมาเยอะมากแล้วครับตัวนี้ กำลังได้รับความนิยม ตัวนี้นี่เป็นชื่อนโปเลียนนโปเลียนนี่เป็นชาโลเล่ที่ให้ลูกสวยสูงใหญ่ ซื้อขายที่งานวง ท่าสว่างที่สุรินทร์ลูกเขาขายตัวละ
สวยมาก
500,000 นะครับตัวนี้
อื ม กล้ามเนื้อสุดยอดเลย
แล้วก็มีตัวนี้ก็เป็น ET เหมือนกันฮะชื่อแรปเตอร์ครับวัวตัวนี้นี่ตอนนี้ที่ได้รับความนิยมสูงสุดของชาโรเล่ณปัจจุบันนี้ก็จะให้กล้ามเนื้อนะครับ ที่หล่อจริงๆเลยครับตัวนี้หล่อมาก ถ้าเกิดสนใจ น้ำเชื้อในเครือของทำเนียบฟาร์มไทยนะครับเรามีทุกๆสายพันธุ์มีทุกตัว ติดต่อได้นะครับมีราคาพิเศษให้กับเกษตรกรทุกท่านครับผมถ้ายังไงก็เรียนเชิญนะครับ โทร 091-782-1552 ครับผมชื่อต้อมนะครับติดต่อได้ตลอดเวลาครับครับผม
โอ้ด้านหลังนี่ก็คือทีมงานใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
พาไปเดินดูหน่อยครับ
ครับผม
มันจะซาแล้วงานจะซาแล้วองจะได้เจอกันครับ
<laughs> ตัว ครับผมตัวนี้นะครับกำลังทีมงานกำลังจัดน้ำเชื้อให้ลูกค้าอยู่นะครับครับผม
อันนี้ก็จะเป็น อ๋อเพื่อนเพื่อนมาจองไว้แล้วก่อนกลับบ้านใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ที่พี่ต้อมแนะนำเมื่อกี้คือเรามีในสต็อกหมดเลย
ใช่ครับใช่ครับตัวนี้ก็เป็นแล้วเราไม่ได้มีเฉพาะของเรานะครับเราก็ยัง
สุดยอดเลยครับ ครับ
มี วัวในเครือทั้งหมดนะครับวัวทุกตัวในประเทศไทยอ่ะครับเรามีจัดจำหน่ายนะครับวัวทุกสายพันธุ์ทั้งวัวทั้งควายลองชมดูได้นะครับ
กาดเลยครับ
ตอนนี้กำลังจัดน้ำเชื้อให้กับลูกค้าอยู่นะครับครับค่อนข้างเยอะครับครับผม
โอ้นี่ครับมีหมายเลขมีอะไร
มีอยู่หลายตัว
ให้หมดเลยนะครับด้านล่างครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมถ้า
แต่ละตัวแต่ละแหลกลองดูได้ครับ
ครับถ้าใครสนใจนะนี่ครับที่แนะนำมาเมื่อกี้คือถือว่านิดน้อยนิดเนาะที่อยู่ในเครือแต่ว่ายังอีกเยอะอยู่
อันนี้ ครับ นี่นะครับแล้ว ครับผม ใช่ครับ ตัวนี้ ครับเขากำลังเตรียมจัดใส่อยู่นะครับ
โอ้สุดยอดครับครับ
น้ำเชื้อ ครับ
ครับ พี่ต้องฝากร้านอีกรอบนึงครับผมปิดคลิปแล้วครับผมฝากร้านหน่อยครับ
ครับผม ครับถ้าสนใจน้ำเชื้อนะครับคุณภาพจากคือในเครือทำเนียบฟาร์มไทยนะครับเรารับประกันน้ำเชื้อทุกๆหลอดนะครับ ถ้าเอาไปแล้วน้ำเชื้อไม่ดียังไงผมรับเคลมทั้งหมดนะครับผมรับผิดชอบในนามของต้อมนะครับทำเนียบฟาร์มไทยโทร 091-782-1552 ติดต่อได้ตลอดเวลานะครับครับผมขอบพระคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณพี่ต้อมครับ สวัสดีปีใหม่ครับพี่ต้อมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับโอ
ครับสวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดีปีใหม่ครับ ใครสน้ใจตัว ปฏิทินนะครับปีหน้าปี 65เรียนเชิญนะครับ
อ่าฮะ
เรามีแจกตลอดนะครับ
อ๋อแจกใช่ไหมนี่
ใช่ครับเราแจก
ผมขอหน่อยผมขอหน่อยเอาไปกลับบ้านด้วย
ได้ ครับได้ครับเรียนเชิญครับเรียนเชิญ
<laughs> นี่ครับผม
ได้ครับ
ขอบคุณนะครับผมสวัสดีปีใหม่ครับโอ้ยสุดยอดครับผม
ตัวนี้นะครับปฏิทินสวยๆครับผม ถ้าใครชอบนะครับ
อ่ะ
แจกฟรีนะครับ
ครับขอบคุณครับพี่ต้อมครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ